ทวงท่าบูชิโด ฟันฉับเร็ว คนนิชิวาวาตาชิวานิวมอดิสสวัสดีนักดาบทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาฟันดาบชิงชิงชิงแทงแทงแทงให้ได้ดูกันว่า ผมเป็นผู้ที่เกษียณการฟันดาบไปแล้วกลับมาจริงๆยิ่งใหญ่เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า งั้นก็มารับชมกันเลย แล้วก็แล้วก็แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่ได้ติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยมันฟรี แล้วถ้าหากคุณไม่ชอบคุณค่อยเอาออกก็ได้ ขอบคุณครับ โอ้ยโห โอ้โห โอ้ยอะไรไอ้หนู มึงมันอ่อนหัดนะ โอ้ย โอ้ยเชื่อแล้ว นายมันอ่อนหัดเกินไป เอาดิ แกมันอ่อนหัดท่าของนักรบที่แท้จริงเนี่ยมันเป็นยังไง หลบและหยอกและฟันและเต้นสับสับและหยอก โอ้ยโดน ไม่ได้ เอาหลบแล้วก็ เอ้ย เอ้ย โอ้โหแม่งกันเหรอ กัน กันเหรอ เฮ้ยจ้อจ้อจ้อ เฮ้ยจ้อ เอ้ย คอขาดไปเลย เออเออเอ้ยหยอกหยอกจะไปไหนอะ เอ้ยหลบมาดิ หลบมาดิ อะดิโอ้ยชิบหายแล้ว อะดิ โอ้ยโอ้โหแม่งรับได้ ไม่ธรรมดาว่ะผู้ชายคนนี้ ผู้หญิงนี่ว่ะ ฝ่ายหนึ่งเป็นผู้หญิง เอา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 หยอกหยอกกับพ่อมึงอะ ไม่ชอบไม่ชอบไม่ชอบการหยอก หยอกล้อทำไม หยอกล้อทำไม เอา เอาเอาแตกอะดิเงี้ยเอาหลบมาดิอ้าวกัน เอ้ยโหแม่ง เอาดิหลบดิ มาดิฟันมาดิ หลบมาดิเอ้ยจืบเรียบร้อยพลังอะไรคิดจำกัดฮึฮึโฮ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  ได้เวลาไปสู้กับคน อ้าวโอโรจิเหมือนกันด้วยโอ้โหเรามาดูดีกว่าว่าเพลงดาบใครมันจะพลิ้วไหวมากันระหว่างท่าน นิวเวสวะกับท่านชาลีสวะ อืมแค่ดูแบบแค่ดูก็รู้แล้วว่าใครราศีจับอ่ะ อ่ะดูดิ อ้าวโหเขาเปิดก่อนเลยว่ะเขาไม่มีการรออะไรทั้งสิ้นเลยว่ะทุกคน อ้าว อ้าว อ้าวอะไร อะไร ราศีมาจับอยู่แล้วไอ้หนู เอาเขาสับเลยว่ะ เฮ้ยอย่างนี้ก็ตัวแตกอะดิ ตายดิ ดูก็รู้เลยน้องว่าราศีใครมันจับ ท่านชาลีสว่า
Round two.
วันนี้เป็นสายฟันแบบฟันยับคนเนี่ยฟันยับ อันไหน อ่าฟันยับเหรอ ฟันยับฟันยับ ฟันยับฟันยับ ฟันยับเหรอฟันยับเหรอ ฟันยับเหรอ <laughs> มันเล่นทางไงวะ กดกดแล้ววะ <laughs> เฮ้ยโอ้โหพี่ โอ้โห นี่นะครับการประมาทมีผลต่อการพ่ายแพ้ เมื่อกี้เราได้อับอายขายขี้หน้าไปกับวงตระกูลโอโรจิมารุเพราะฉะนั้นครั้งนี้เราจะได้แพ้ชูกาคุไม่ใช่ ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ชูกาคุเฉย ซูโกคิ ชูโกคิ ชูชูโกคุ เดี๋ยวเข้าไปอ่านอะไรก็ได้เฮีย วงตระกูลโอโรจิมารุไม่ยอมหรอกเพราะว่าข้าคือ เออเนี่ยแหละ ไอ้นี่มันอยู่มานาน โอ้ยโอ้ย เอาดิ ว่าไงลูกพี่ เฮ้ย เจ็บนะลูก เอา เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ย ชิบหายแล้ว เอ้ย เข้มอ่ะคนนี้เข้มป่ะ คนนี้เข้ม ใช้ได้ใช้ได้เฮ้ยชิบหายแล้ว เฮ้ยโอ้ยโหคอขาด เฮ้ยคนนี้มันเข้มป่ะที่เข้มเกินไปป่ะ เฮ้ยอ่อนได้หน่อยดิขึ้นกลับมาเล่น เกียรติของนักดาบคือก่อนที่เราจะสู้กันเราต้องทำความเคารพกันก่อน ทำแล้วเขาไม่ทำเพราะฉะนั้นเราจะรอเขาหน้าหน้าเขาให้เลยสั่งสอนเด็กซะหน่อย ให้มันรู้ว่างว่า ใครใหญ่แถวเนี้ย อ่ะฮะ รู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ รู้รู้ซะบ้างว่าใครใหญ่ ได้ความทำไม่ทำความเคารพผู้ใหญ่ก็ตาย ขนาดตัวมันต่างกัน แม่งน่ากลัวที่ผ่านเลยชีวิตจริงสู้ดิอยู่ไปขี้แน่ ทำความเคารพ เขาเลือกที่จะไม่ทำความเคารพเรา โอ้เอาอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ชิบหายแล้ว ฉับฉับฉับ ฉับ ฉับ เฮ้ยท่าเฮียอะไรวะเนี่ยไม่เคยเห็นเอ้ยตาย เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยท่าอะไรอ่ะเมื่อก่อนนะไม่มีดิ ชาร์จหนักให้มันตีให้มันตีหนักได้ทีหนึ่งเนี่ย เขาทำความเคารพเขาเราแค่ครั้งเดียวแสดงว่าวิถีมันเปลี่ยนมาใหม่แล้วทีนะ ทีนักรบ เมื่อก่อนเขาทำความเคารพกันทุกครั้งเดี๋ยวนี้ เอาอีกแล้ว มันรอเล็งท่านี้ตลอดเลย เฮ้ย มันมันรับได้ทุกอันเลยวะอุ้ย อุ้ย โอ้มันรับได้ทุกอันเลย เชี่ย ดูเหมือนว่าคนเมื่อกี้เขาต้องการจะรีแมทช์แล้วเขาเอานักรบสาวจากวาฮาร่ามาบวกกับเราเลยวะ เราจะประมาทไม่ได้เด็ดขาดเพราะ เพราะกูแพ้ทางตัวนี้ ตัวเหี้ยๆเลยนะ อ๋อไม่อยากไม่เดี๋ยวอ๋อไม่อยากตกโอเคได้เลย ถือเป็นเกียรติแก่วงตระกูลที่ได้สู้กับท่าน คนอีกแล้ว เนี่ยเนี่ยมันเร็วมันเร็วมาก เฮ้ยโอ้โหมันรับได้ด้วย ปัญหาคือมันรับได้นั่นแหละมันเก่ง เรียบร้อย เฮ้ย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  Goodbye. เออไม่นะเออ ทำไมกัน หัวเราะให้หลังดังกว่าเว้ย อ่าให้เกียรติกัน สับ โอ้โหแม่งกัน แม่งกันได้เสมอเลย ไม่จะถอยหลัง เอาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหก็คอขาดอะดิ ก็คอขาดอะดิ นี่ดูราศีมันจับ โอ้เท่เลยเหลือเกิน
Round three.
ไม่ที่นี่ดูท่าแล้วก่อน ท่าก็รู้แล้วว่าเท่ เฮ้ยเชี่ยแล้ว โอ้โหแม่งกูแม่งเสียเปรียบแล้ววะ โอ้เอาอีกแล้ว เฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ยล่วงล่วงล่วง อย่าซ้ำไม่เอา เรียบร้อยเรียบร้อย แม่
Round four.
เหมือนเดิมเราจะไม่ได้สกปรกเราจะเข้าไปข้างในก่อน เออรู้งาน เฮ้ยโหเขารู้เขารู้วิธีจัดการเราอะ เฮ้ยเอาอีกแล้ว โอ้โหแม่งเอ้ย อีกนิดเดียว แม่ไอ้เหี้ยเอเชเกอร์
Round five.
โคสลัม เราจะแพ้ไม่ได้นี่คือศักดิ์ศรีของเรา ไม่เอ้ย ไปไกลๆต้นตีเลยสัตว์ เอาดี เราจะแพ้ไม่ได้บอกแล้ว โอ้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  sorry sorry และนี่ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่เราจะต้องกราบลาท่านผู้ชมเพราะฉะนั้น เราจะจากลาไปด้วย การตัดหัวของแม่งเนี่ยแหละ สวัสดีครับ